สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Book Review Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิว Photobook นะครับ ก็แปลกใหม่หน่อยไม่เคยรีวิวแบบนี้นะครับ ก็ที่ซื้อเล่มนี้นะครับ ก็เพราะว่านานะนะครับเป็นนางเอกนะครับ NanaKomatsu นะครับ เป็น photobook ของภาพยนตร์นะครับ The Last 10 Year ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าทำรายได้เยอะมากนะครับ แต่ที่ไทยเนี่ยเพิ่งจะนำเข้ามานะ แต่หมายถึงว่าเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์มาแหละแล้วก็จะฉายประมาณเดือน มิถุนายนนะครับ ก็รออีก 2 เดือนนะ ก็นานอยู่นะ ผมก็อดใจรอนะครับ พอดีเมื่อวานผมไปเดินคิโนะนะครับ แล้วก็เจอ photobook เล่มนี้นะ ไม่ได้คิดมากเลย ก็คือหยิบแล้วก็จ่ายตังค์เลยนะครับ เล่มละ800 บาทนะ พอดีผมไม่มีบัตรสมาชิกคิโนะนะครับ ก็จ่ายเต็ม แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วครับ เพราะว่า ถ้าจะชอบก็คือซื้อเลยนะครับ ส่วนตัวคือชอบนานะตั้งแต่ภาพยนตร์นะครับ Tomorrow I Will Date with Yesterday You เรื่องนั้นเนี่ยไปดูเพราะว่าชอบนิยายมากนะครับ นิยายโหคือเป็นนิยายที่ทำให้ผมร้องไห้นะ ร้องไห้แบบน้ำตาไหลออกมาเลยนะ ไม่ใช่แบบซึมๆนะ คือไหลเลยคือแบบเฮ้ยเขาเขียนดีมาก นิยายตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะ แต่มือสองอาจจะหาได้อยู่นะครับ เป็นของแรไปเลยนะครับก็อยากให้ลองไปหาอ่านดูนะ ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ติดตามนานะมาตลอดเลยคือชอบนางเอกคนนี้มากน่ารักนะครับ ก็เลยอยากจะดูเรื่องนี้มากนะครับ ตอนแรกก็เสียดายมันจะไม่เข้าโรงไทยนะครับ แต่ตอนนี้เขาซื้อมาแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับ ทีนี้จะรีวิวคงไม่ได้เปิดทุกหน้านะครับถ้าอยากจะได้ให้ไปซื้อเองนะครับ ก็จะมารีวิวบางรูปแล้วก็บอกตรงนี้ก่อนนะครับ บางรูปอาจจะเป็นการ spoil ตัวหนังนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูหนังนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามัน spoil มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่บางรูปบอกเลยว่าน่าจะ spoil เพราะผมเข้าไปดูแล้วโอ้ยตายแล้วมัน spoil หรือเปล่านะอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครอยากจะดูหนังให้สนุกก่อนอะไรเงี้ย ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ มันจะมี spoil นิดหน่อยนะครับแต่ผมไม่รู้หรอกนะว่า spoil ยังไงนะครับเพราะผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะอ่ะจะเปิดแค่บางรูปนะครับ ทีนี้จะรีวิวหน้าปกก่อนนะครับรีวิวก็จะมีแจ็คเก็ตนะอันนี้นะครับ ซึ่งผมแปลไม่ออกเลยนะครับ แต่นี้จะเป็นวันเข้าฉายนะครับเพราะเพิ่งเข้าฉายเดือนมีนาไปที่ญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นแจ็คเก็ตคล้ายๆการ์ตูนญี่ปุ่นเนาะก็จะเป็นห่อ นะครับ นี่ข้างในปกในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคอ่ะทีนี้เขาจะใช้กระดาษ art นะครับกระดาษ ไม่ใช่กระดาษด้านนะเป็นกระดาษ art แต่รู้ว่ามีคุณภาพแหละ art แข็งนะครับ อ่ะนี่เปิดมาดูดินานะก็สวยมากนะครับ photobook เนี่ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยซื้อมาไม่คุ้มเลย800คุ้มหมอมีนิดหน่อยเองมีไม่กี่รูปอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมก็คือเราอ่านแป๊บเดียวจบจริงนะ เพราะมันไม่ได้มีหนังสือถูกไหมเปิดดูรูปอย่างเดียวแต่ว่า photobook มันมีข้อดีคือเปิด ได้หลายรอบ เราเสพงานรูปอะถ้าเราดูในเน็ตเนี่ยบางคนบอกดูในเน็ตก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกไม่เหมือนกันนะสำหรับตัวผมนะ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วแต่ความชอบดีกว่าอย่างผมชอบนานะคือผมซื้อแล้วทีนี้ photobook นานะเนี่ยมีอยู่2เล่มนะเท่าที่ผมไปดูมานะครับแต่ผมหาซื้อที่ไทยไม่ได้เลยกำลังหาอยู่นะครับถ้าใครมีแหล่งในการซื้อนะครับบอกผมหน่อยผมอยากได้จริงๆนะ แต่อันนี้เป็น photobook ของหนังนะครับก็จะไม่ได้มีแค่นานะอย่างเดียวมีพระเอกด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยที่ผมบอกมันจะ spoil นะผมก็ไม่รู้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูบางรูปนะครับ ไม่ได้เปิดทั้งหมดนะขออภัยนะครับถ้าเปิดทั้งหมดมันจะก็เกินไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอดูรูปนี้อาจจะเป็นรูปยาวนะครับนี่มีพระเอกนะครับ แล้วก็นางเอกทีนี้พระเอกคนนี้ผมก็ติดตามมานะนี่ ผมรู้จักเขาจากเรื่องนึงอันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ที่พระเอกสามารถย้อนเวลากลับมาได้กลับมาหานางเอกได้นะครับพระเอกคนนี้คือเขาก็หน้าตาดีนะแต่ผม ซื้อมาเพราะนั้นนะครับ <laughs> จุดหมายชัดเจนมากนี่ photobook นะภาพบางภาพคือสวยมากนะครับดูแบบ อย่างภาพนี้นะครับแสงอะไรเขาจัดดีมากเลยนะครับ กระดาษเป็นกระดาษจะเรียกว่ามันคือผมไม่ค่อยพูดไม่ถูกนะเพราะกระดาษเขาเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นกระดาษอาร์ตนะครับแล้วก็ รู้ว่ามันมีราคานะครับก็เลยคิดว่าโอเคนะครับกับกระดาษอันนี้นะ แล้วก็ ให้ดูรูปพระเอกหน่อยเผื่อสาวๆนะครับจะชอบพระเอกนะครับผมจำชื่อพระเอกไม่ได้จริงๆอันนี้พูดขออภัยนะครับ นี่นะรูปแสงเขาเล่นแสงเยอะนะคล้ายๆคล้ายๆกล้องฟิล์มอะนะ ทีเนี้ยบางคนอาจจะบอกว่ากระดาษมันดีกว่าอะไรมันแบบมันทั้งสองด้านเลยนะแต่ผมว่ากระดาษแบบนี้มันจะสะท้อนแสงน้อยนะครับมันก็เป็นข้อดีเวลาแบบเราอ่านตามแสงอันนี้คือผมใช้ไฟในการส่องเลยนะมันก็ยังไม่ค่อยสะท้อนเห็นไหมมันจะมีไฟตรงนี้แต่มันสะท้อนไม่เยอะนะครับ ผมว่าโอเคนะเดี๋ยวดูปกหลังหน่อย นี่ปกหลังก็จะมีตัวอย่างรูปในเล่มนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ย800 บาทนี่ให้ดูก่อน ถ้าเป็น เงินเยนนะครับก็ 2,000 เยนเนาะอันนี้น่าจะยังไม่รวม service เลยผมไม่มั่นใจนะของ VAT พูดผิด VAT ของญี่ปุ่น 2,000 เยนก็ประมาณ600แต่ตอนนี้ค่าเงินเยนมันลงนะครับก็อาจจะไม่ถึง600นะแต่พอดีตอนนี้มันไม่ได้บินไปญี่ปุ่นไงอ่ะ800เราก็ต้องยอมจ่ายนะครับนี่800ซื้อที่คิโนะนะครับก็ ใครที่ชอบ หนังนะครับใครดูแล้วที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คุ้มนะสำหรับผมนะ รูปไม่ได้หนามากนะครับต้องยอมรับ800สำหรับผมตอนแรกก็เอะใจอยู่แต่แบบไม่ได้คิดเลยคือพอเป็นนานะปุ๊บคือหยิบซื้อเลยนะครับถามว่าแพงไหมแพงแหละนะแต่ก็ด้วยความชอบนะถ้าใครชอบอะไรมันก็ไม่แพงหรอก <laughs> ใช่ไหมครับอ่ะวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับเป็น photobook ครั้งแรกที่รีวิววันนี้นะครับก็ ถ้าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับถ้าใครมีช่องทางในการสั่งซื้อ photobook ของนานะ2เล่มนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี2เล่มที่เขาออกมา มีช่องทางไหน ที่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยบอกหน่อยนะครับจริงๆคิโนะผมยังไม่ได้ถามนะมันเหมือนเล่มนึงมันสามารถสั่งเขาได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปถามเขา ก็แจ้งมาได้นะครับในคอมเมนต์นะถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ